สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Blue Archive กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งนี่ก็เป็นอัปเดตใหม่นะครับ ก็มีตัวละครใหม่เข้ามาแล้วก็เนื้อเรื่องบทใหม่นะครับผม แล้วก็มีกิจกรรมภารกิจสำรวจนะครับ ก็จะเป็นภารกิจรายวันเนาะ ก็อย่าลืมมาทำกันนะครับ เพราะว่ามันได้เพชรตั้งพันสองเพชรนะ ต้องได้เพชรเยอะ ได้เพชรฟรีใครก็ชอบเนาะ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาเปิดหากาชาตัวละครใหม่กันนะครับผม ซึ่งตัวละครใหม่ที่เข้ามาในเกมนี้เนี่ยมีสองตัวละครนะครับผม นั่นคือตัวละครของมิซากิกับตัวละครของฮิโยรินะครับผม ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดตัวละครของฮิโยริกันนะครับผม เพราะว่าผมดู skill ของทั้งสองตัวละครแล้วว่าตัวไหนมันน่าเปิดน่าสุดนะครับผม ผมก็คิดว่าฮิโยริเนี่ยมันน่าเปิดมากๆเลยนะครับสำหรับผมนะ อ่ะเรามาดู skill ของมิซากิแล้วก็ฮิโยริกันหน่อยก่อนนะครับผมว่ามันน่าเปิดยังไงเนาะ อ่ะมา มิซากินะครับผม ulti คือสร้างความเสียหาย สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ของค่าพลังโจมตีศัตรูในรัศมีเจ็ดวงทุกสี่วินาทีนะครับผมก็ damage เบามาก ผมคิดว่าเป็นตัวละครที่ทำ damage ได้เบามากเลยนะ ทั้งๆที่ ulti มันน่าจะสมควรแรงแต่มันดูเบานะครับผม อ่ะ อันนี้ก็คือเพิ่มค่าโจมตี เพิ่มค่าโจมตีแล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติม มันมันดูเบาอ่ะ คือตัวละครของมิซากิคือแบบ เป็นตัวทำ damage จริงๆเหรอ มันมันเบามากเลยนะ เท่าที่ดูนะครับผม แต่ตัวละครของฮิโยริเนี่ย ผมบอกเลยว่าเจ๋งมาก เท่าที่ผมดูแล้วมันน่าสนใจมากเลยนะครับผม เพราะว่าเนื่องจากว่า ulti ของเธอเนี่ย สามารถทำให้ลดป้องกันศัตรูได้นะครับผมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ มันยังมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมที่ทำให้ศัตรูตัวนั้นเนี่ยลดค่าลดพลังป้องกันอีก ห้าสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ อีก โอ้โห คือแบบ ลดป้องกันศัตรูแบบหนักๆเลยนะ คืออีกอย่างหนึ่งคืออยู่นานมากถึง สามสิบ วินาที ศัตรูตัวนั้นจะลดเกราะ สามสิบ วินะ ลองคิดดูแบบ โอ้โห ถ้าไปเล่น raid boss ฮิโยริลดเกราะบอส แล้วแบบเพื่อนยิงหนักๆหน่วงๆ น่าสนใจมาก skill สองก็เหมือนกันนะครับผมก็เป็น สร้างความเสียหายแล้วก็ลดป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ ก็แบบ นอกจาก ulti จะลดป้องกันแล้วนะครับ skill รองยังก็ยังลดป้องกันศัตรูได้อีกเนาะ ซึ่งมันเจ๋งมากเลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเพิ่มความเสียหาย cri นะครับ แล้วก็เพิ่มค่าโจมตี เป็นตัวละคร support ที่คิดว่าดีมากๆเลยนะสำหรับผมนะครับผมในวันนี้เราก็จะมาเปิดหาเธอกันนะครับ limit เพชรเอาสักเท่าไหร่ดี ไม่เอาสักห้า multi แล้วกัน ผมไม่อยากใช้เพชรเกิน สามหมื่นนะครับผม เพราะว่าผมจะเก็บการันตีไว้ให้ตัวละครของวาคาโบซัมเมอร์เนาะ อ่ะ มา งั้นก็หวังว่าห้า multi ในคลิปนี้เราจะได้ฮิโยริมานะครับผม เนื่องจากว่าเราไม่ได้เปิดกาชากับเกมนี้มานานแล้ว ก็หวังว่า ถ้าเราเปิดครั้งนี้เราจะไม่เกลือนะครับผม อ่ะ มา multi แรกนะครับผม ไป ออกเลยไหม ออกเลยคือกูขอบคุณมึงมาก อืม อารมณ์หน้าจังก็เป็นอย่างนี้แหละ แม่งเอ้ย ฟ้าตลอดกาลนะฮะ ไม่เคยให้อะไรดีๆกับกูเลย โอ้โห ว่าแล้ว ทองสี่ มัน มันไม่ได้เยอะเลยนะเว้ยทองสี่อ่ะ ตั้งทองอย่างน้อยห้าใบขึ้นไปถึงจะโอเคนะ แต่สำหรับผมคือทองสี่แม่งน้อยไป เฮ้ย กูเกลืออีกแล้วเนี่ย เออบัวใครครับ ถ้าจะไม่ ถ้าจะไม่ผิดล่าสุดผมเปิดตัวละครของอิโรฮะ อิโรฮะมา ใช่ไหม น่าจะใช่นะ ผมก็เปิดได้คุณอิโรฮะแบบง่ายมาก ผมก็หวังว่าในคลิปนี้จะได้ฮิโยริง่ายๆเหมือนกันนะ จริงๆขอเหอะ คือไม่อยากใช้เพชรเยอะแล้วก็ไม่อยากเกลือด้วย เพราะว่ามัน เพชรมันหายากนะเว้ย มันไม่ได้หาง่ายๆเนาะ อ่ะไป ปกติสองนะครับผม ลุย ม่วง ม่วงให้กูเห็นหน่อย อ่า อาโรนา ฟ้าแก้วเหรอ อาโลนา โอ้โห นี่ไงทองสองไปดิ โอ้ ตายละ คืออยากได้นะ อยากได้ อยากได้ถึงมาเปิดหาเนี่ย โอ้ย จะออกให้ไหมวะ คลิปนี้ผมกลัวเกลือมากเลยอะ ถ้าเกลือนี่คือแบบแย่อะ คือถ้าเกลือนี่คือผมไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอะ มัน มันได้แต่คำพูดได้คำเดียวคือว่ามันแย่มากอะ โอ้ย ขอร้องได้ไหมว่า กูอยากได้จริงๆ ลดเกราะเลยนะเว้ย ลดเกราะป้องกันศัตรูเลยนะเว้ย มัน มันเจ๋งนะเว้ย มันไม่ได้ มันไม่ได้กากนะ นะ ออกให้หน่อยนะ ขอร้อง มา
Nice.
มาแล้ว มาแล้ว ฮิโยริครับ ผมเชื่อว่าใช่ ฮิโยริ
Another one. Another one.
สองตัว yes มีลุ้นทั้งสองตัว โอเค มา ขอเลย อย่าหลุดเลท อย่าเกลือ นะ ได้โปรดละ yes
なんだかんだ
てきてしまいました。これからも
<sighs> ขอบคุณมากครับผมเกม
辛いですよね。
ขอบคุณมาก
苦しいんですよね。
โอ
ですが、
้
それが人生のようですし、
ขอบคุณมากที่ไม่เสียเพชรเยอะไปมากกว่านี้ขอบคุณมากที่เสียแค่สามโมติ
仕方ないですね。
ขอบคุณมากเกม ดูเหมือนว่าช่วงนี้เกมมันจะใจดีกับผมมากเลยนะ
日和です。よろしくお願い
คือแบบ อยากได้ตัวไหนให้ให้แบบให้ง่ายๆเลยนะ
します。
แบบไม่มีข้อแม้เลยอะ คือแบบขออะไรได้อย่างนั้นนะครับช่วงนี้ หลังจากที่ผมเกลือมานานมาก โอเค ก็ขอบคุณมาก ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ย
すべての
ตัวอะไรดี ตัวอะไรก็ได้อะที่ผมยังไม่มี ขอแค่นั้นพอ เออ
ついにと説明や解説が必要なら今頃
อ่า ฮิบิกิ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ถือว่าได้ถือว่าได้ฮิโยริมาแล้ว
美食のムーンが
กูโอเคมาก
ごきげんよ
โอเคโอเค
う。
thank you เกม
池田学園旧
โอ้ย อย่างน้อยก็มีลุ้นสองที ถือ แต่ แต่ถามว่าดีไหมดี
化粧
แต่ขอบคุณมากเกม ขอบคุณมาก ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณวะ โอเค โอ้โห โล่ง เพชร สามหมื่นห้าพัน เพชรตรงนี้ กูดองยาวๆนะครับ จังหวะนี้ไม่มีอะไรจะพูดแล้ว นอกจากคำว่าดองนะฮะ จะปั้นเลยไหม นั่นดิ คือถามว่าปั้นได้ไหม ปั้นได้นะ ฮิโยริอยู่ไหนวะ อ๋อ เป็น เป็น special นี่หว่า ลืมผิด จำผิด จำผิด อ่า นี่ มันก็เสีย เสีย เสียเยอะมากอะ ยังจะปั้นเลยไหม เดี๋ยวไปปั้น เดี๋ยวคิดก่อน ถ้ามีด่านได้ใช้อะ เดี๋ยวค่อยปั้นใช้ตอน เออ แต่มันก็น่าจะใช้ได้นะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมี raid boss ใช่ไหม raid boss ตัวหุ่นยนต์กระป๋อง ถ้าเอาฮิโยริมาใช้กับด่านนี้เนี่ย เออ น่าจะ work ว่ะ เดี๋ยวไปปั้นหลังไว้แล้วกันนะครับผม เพราะว่าน่าจะนานเนาะ โอเคนะครับผมท่านผู้ชม คลิปนี้เราก็ success มากนะครับ ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณเกม ขอบคุณมาก หวังว่าตู้ summer ในรอบหน้าจะไม่รอบผมการันตีนะ กูขอแค่นี้ก็พอแล้ว summer ตู้หน้าอยากล่อกันกูการันตีเลย ขอร้องละ โอเคนะครับผมท่านผู้ชม งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ